คุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจจะรับบุตรบุญธรรมมาอุปถัมภ์นะคะ วันนี้เรามีรายละเอียดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักฐานและคุณสมบัติ รวมถึงเรื่องราวต่างๆนะคะ ที่คุณผู้ชมจะต้องรู้ก่อนที่จะไปรับบุตรบุญธรรมค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้เล็งเห็นความสำคัญในการจัดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพครอบครัวทดแทน โดยมุ่งหวังให้ครอบครัวทดแทนตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันครอบครัว ความรัก ความเข้าใจ รวมทั้งส่งเสริมศักยภาพทั้งของตนเองและครอบครัว สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการเลี้ยงดูเด็ก ให้มีพัฒนาการที่เหมาะสมตามช่วงวัย และส่งเสริมพัฒนาเด็กในความอุปการะ ให้ตระหนักถึงคุณค่าในตนเอง ทำให้เด็กในครอบครัวทดแทนสามารถเลือกทางเดินชีวิตที่เหมาะสมของตนเองต่อไปค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ก็มีบริการเรื่องจัดสวัสดิการด้านครอบครัวทดแทนนะคะ ให้กับเด็กกำพร้า เด็กถูกทอดทิ้งนะคะ และเด็กที่พ่อแม่ไม่สามารถให้การดูแลได้ หรือเด็กที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกับครอบครัวเดิมได้นะคะ ครอบครัวทดแทนนะคะ ก็จะมีอยู่สองรูปแบบนะคะ รูปแบบแรกก็จะเป็นครอบครัวทดแทน ชั่วคราว ก็คือครอบครัวอุปถัมภ์ ส่วนครอบครัวทดแทนแบบที่สองนะคะ ก็เป็นครอบครัวทดแทนแบบถาวร ก็คือครอบครัวบุญธรรมค่ะ ก็คือครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยค่ะ ไม่มีสิทธิหน้าที่และก็ความรับผิดชอบในฐานะ บิดามารดาตามกฎหมายของเด็กค่ะ ซึ่งกรมกิจการเด็กและเยาวชนนะคะ ก็ มีความปรารถนาที่จะ ให้เด็กเหล่านี้ค่ะ ได้มีโอกาสเติบโตในครอบครัว ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะ ผู้ที่มีจิตอาสา อยากจะช่วยเหลือสังคมนะคะ ก็สมัครค่ะ เข้าเป็นครอบครัวอุปถัมภ์ที่จะช่วยนำเด็กในสถานรองรับเนี่ยค่ะ เข้าไปอุปการะเลี้ยงดูอยู่ในครอบครัวของท่านนะคะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีภารกิจในการจัดหาครอบครัวทดแทนให้กับเด็กที่อยู่ในภาวะยากลำบาก โดยคำนึงถึงประโยชน์สูงสุดของเด็กเป็นสำคัญ ซึ่งปัจจุบันได้ดำเนินการสนับสนุนให้ครอบครัวอุปถัมภ์ที่เป็นเครือญาติ และไม่ใช่เครือญาติรับเด็กไปเลี้ยงดูเสมือนกับเป็นบิดามารดาที่แท้จริงของเด็ก
ทางหน่วยงานครอบครัวอุปถัมภ์ยื่นมือมาช่วยเดือนละ สองพัน บาท ให้การศึกษาเด็ก ค่าเล่าเรียน ค่าเดินทาง เวลาป่วย ขึ้นรถลงเรือก็ใช้ได้ ในวงเงิน สองพัน บาทช่วยได้เยอะ แล้วก็เด็กได้มีคุณค่าทางชีวิต มีอนาคต ในชีวิตนี้ก็ ก็ดีใจแล้ว ดีใจมากๆเลย
สำหรับการอบรมในครั้งนี้นอกจากจะให้ความรู้ทางด้านการศึกษาและอาชีพแล้ว ยังสร้างเสริมความรักความเข้าใจให้เกิดขึ้นในครอบครัว เพื่อสร้างสถาบันครอบครัวให้มีความอบอุ่น เข้มแข็ง สามารถเลี้ยงดูเด็กให้มีพัฒนาตามวัย และเติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของประเทศชาติต่อไปด้วยค่ะ